Escape ที เจ อี Backroom อุ้ย อุ้ยน่ากลัวมากมันคือตัวอะไรเนี่ยโอ้ท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเจอตัวนี้จริงๆท่านผู้ชมจะไปต่อหรือเปล่านะครับผมมีวิดีโอของเจ้า monster ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะละไก่CatGame นะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะฮะในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันมีแต่พิกัด The Backrooms เต็มไปหมดเลยนะครับในวันนี้ก็ยังมีพิกัด The Backrooms อยู่นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะครับถ้าเกิดนะครับเราไปสำรวจที่นาระดรีมแลนด์เนี่ยนะครับเรานะครับจะพบกับอ่าพิกัดที่เป็นเนี่ยฮะท่านผู้ชมดูคนมันเอาพิกัดมาแปะที่ดาระดรีมแลนด์มหาศาลเลยครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ถูกแบนไปหมดแล้วนะครับเรียกได้ว่าแปะกันทุกสัปดาห์เลยนะครับเหมือนจะเหลือรอดอยู่อันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นี่เป็นสี่เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็เป็นอันนี้นะครับเป็น Backroom อะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะครับเราจะต้องมีพิกัด The Backrooms นะครับและถ้าเกิดมันไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจกว่า The Backrooms เนี่ยเราก็คงจะต้องทำพิกัด The Backrooms กันต่อไปจนกว่ามันจะหมดกระแสนะฮะโอเคท่านผู้ชมเมื่อเราพร้อมไปแล้วนะครับเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณ จินตนายิวกว่าชาตินะครับบอกว่าพี่ผมเจอรูปหัวใจที่ประเทศไทยแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจผู้ชมแฮชแท็กครั้งแรกเลยครับเราก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่เลยดีกว่านะครับเราก็ไปดูกันนะครับหัวใจเนี่ยโอ้โหหัวใจจริงๆด้วยฮะอยู่ในประเทศไทยนะครับอยู่ในสระบุรีนะครับเป็นหัวใจที่อยู่ในสระบุรีนะครับเรา Street View ได้ปะ Street View ไม่ได้นะครับแต่เรายังสามารถลงไปดูในส่วนตรงนี้ได้ไปดูซิมันคืออะไรอ่ามันคืออะไรอ้าว พื้นที่โล่งๆหรือว่าอ๋อมันไทยเมื่อปีสองพันสิบสี่นะครับตอนปีสองพันสิบสี่ที่นี่ยังเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่เลยท่านผู้ชม และตอนนี้นะครับมันกลายเป็นรูปหัวใจไปแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ในดูมีรูปปะโอ้โหท่านผู้ชมเจอแต่รูปหมานะครับแล้วก็รูปครอบครัว อ่าซึ่งอ่าไม่เจอนะครับไม่เจอรูปหัวใจตรงนั้นนะครับโอเคนะครับพิกัดนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่อาศัยอยู่ละแวกนี้แล้วรู้จักกับรูปหัวใจตรงนี้แล้วรู้ว่ามันเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณประกรณ์เกียรตินะครับบอกว่าผมเจอลายเส้นประหลาดครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่ครับเราก็ไปดูกัน ลายเส้นเหรอเออจริงด้วยว่าเป็นลายเส้นแบบท่านผู้ชมดูออกปะมันเป็นแบบพีระมิดนะครับแล้วก็มีก้อนมงก้อนเมฆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมนะครับ Street View ได้ด้วยนะเนี่ย Street View ได้ด้วยขอลงหน่อยสิ โอเคลงได้ครับผู้ชมเอ้ามันเป็นมหาวิทยาลัยเหรอ เดี๋ยวนะมันไม่น่าใช่นะทำไมรูปภาพมันถึงเป็น Street View ของมหาวิทยาลัยอะ วิทยาลัยอยู่แถวนี้เหรอ แต่ว่าในส่วนตรงนี้มันมันดูไม่ใช่เลยนะครับมันดูเป็นแบบว่าพื้นที่ว่างเปล่าที่ถูกขุดนะครับเป็นรูปเหมือนฟาโรห์แล้วก็มีดวงอาทิตย์ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นพื้นที่ไร่นาอะไรแบบนี้สักอย่างหนึ่งนะครับ Street View ใกล้สุดที่เราสามารถสังเกตการได้ คือสองจุดนี้แหละแต่จุดหนึ่งดันวาร์ปไปมหาวิทยาลัยนะครับน่าสนใจนะผู้ชมที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับนี่ในส่วนตรงนี้ของโลกเลยนะครับน่าสนใจมากๆโอเคนะผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้เราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณรัสเซีย เอ็กดี นะครับบอกว่าพี่ครับลงไปดูและพี่จะเจอว่ามัน error ครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กครั้งที่สองแฮชแท็ก เอฟ ซี พี่แล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่นะครับแล้วก็ไปดูกันเลยอ่าถ้าเกิดลงไปจะพบว่ามัน error นะครับ Street View ลงไปเลย พึบอุ้ยม่วงเลยเออมัน error จริงว่ะเหมือนมันเป็นมันเหมือนมันถ่ายตอนกลางคืนนะครับแล้วกล้องมัน error มาก โอ้ น่ากลัวนะเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดเราไปเจออะไรแปลกๆข้างทางมันจะน่ากลัวขนาดไหน โอ้นะครับเปิด Street View เขาถ่ายมาจนจนมันดึกฮะ โอ้โหดูดิโคตร error เลยอะ error นะครับถ้าไม่แน่นะครับถ้าเรา Street View ไปเรื่อยๆนี่เราอาจจะหลุดเข้าไปใน Backroom ก็ได้นะครับนี่ตรงตามคอนเซปต์เลยนะครับ เฮ้ยเราสามารถอ่านี่ได้นี่ไงท่านผู้ชมเราสามารถ ย้อนเวลาในปีสองพันสิบสี่ได้นะครับย้อนเวลาเป็นแบบอ๋อปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตอน error เป็นอย่างนี้อู้น่ากลัว คิดว่ากล้องน่าจะแสงไม่พอนะครับ จึงเป็นแบบนี้นะครับ อู้ดิ ความบิดเบี้ยวนี่มันอะไรกัน อู้น่ากลัว ที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะฮะเป็นจุด error ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับอยู่ใน โอ้โหบนสุดเลยท่านผู้ชม อยู่ในหนองคายฮะที่นี่อยู่ในหนองคายนี่ครับอยู่ในส่วนด้านบนของประเทศไทยตรงส่วนตรงนี้เลยนะครับติดติดกับประเทศลาวเลยนะฮะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆวัด วัดโพงามนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเริ่ม error ตั้งแต่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปดูความ error ของมันสักตรงนี้แล้วกันว่ามันหายหรือยัง อู้ error ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอเอาละผมขอไปตามหาก่อนนะครับว่ามัน error ตั้งแต่ตรงไหน อ่าตรงนี้สิ เฮ้ยตรงนี้ก็ error แล้วนะเนี่ย อ่าลองลงมาดูเลาะเลยเลาะเลยเลาะริมเลย อ่าตรงนี้ error ไหม ปึ๊บเฮ้ยตรงนี้ไม่ error แค่แบบเกือบเกือบ ดูภาพมันจะมัวมัวนะครับเกือบเกือบจะ error ดูดิ ตรงนี้เขาเขาเขาเบอร์อะไร เบอร์อะไรวะ เฮ้ย เบอร์อะไรไม่รู้ แล้วมันก็เริ่ม error ไปเรื่อยๆนะครับและระหว่างทางก็มีจุดเบลอไปเอ้ยเขาเบลออะไรเนี่ย แล้วมันจะค่อย error ไปทีละนิดนะครับดูดิ นี่ น่ากลัวมาก ดูดิป่าเปิดแล้วก็มีแบบจุดที่ต้องแบบเบอร์โอ้โหน่ากลัวมากลองมองเข้าไปมองเข้าไปฮะน่ากลัวโอเคพอละนี่ครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณโลคุนะครับบอกว่าคัดลอกพิกัดเลยครับนี่คือ The Bedroom มันยังลงเข้าไปได้อยู่ The Bedroom เหรอไม่ใช่ The Back เหรอ <laughs> เดี๋ยวนี้เขามี The Bedroom ไปแล้วเหรอครับ ไหนลองดูซิ บื้อ เฮ้ยเออ The Bedroom หรือเปล่า <laughs> สีสันสดใสขนาดนี้นะครับถ้ามันมีไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้ฮะเฮ้ยนั่นมัน The Back Room นี่นาในรูนั้นน่ะ ในรูนั้นนะครับเป็น The Back Room ที่โผล่มาที่นี่เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะครับที่มีดวงอาทิตย์และสีสันสดใสมากเลยนะครับไม่รู้ว่านี่คือ The Back Room Level อะไรแต่ว่ามันเป็นท่อที่ทะลุมาจาก The Back Room Level ศูนย์นะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับมีบันไดขึ้นลงอะไรแบบนี้ด้วยนะครับโอ้แล้วก็มีดวงอาทิตย์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเป็นสนามเด็กเล่นนะครับโอ้แล้วข้างล่างนี้เหมือนเป็นกระจกส่องขึ้นส่องลงเห็นไหมเป็นเส้นตรงนี้นะครับเป็นแบบ mirror mirror นิดนึงครับนะฮะมีท่อล่างท่อบนนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเลเวลของ The Back Room นะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ในส่วนตรงนี้เลยนะครับช่วงนี้มีเยอะนะครับที่นี่แคนาดานะครับที่อยู่ในแคนาดานะครับอยู่ในส่วนตรงนี้ตอนนี้มี The Back Room ผุดขึ้นทั่วประเทศเยอะมากๆนะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายวันนี้ครับจากคุณโนบิตะโนบิตะนะครับบอกว่าพี่ครับผมเจอ The Back Room แบบมีสัตว์ประหลาดด้วยครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกแฮชแท็กมะละไก่แฮชแท็ก Google Earth นะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัด มาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยแบบมีสัตว์ประหลาดด้วยเหรอเราต้องกระโดดลงไปที่นี่ใช่ไหม เฮ้ยได้ด้วย อะไรเนี่ย โอ้ Escape T J E Back Room อุ้ย อุ้ยน่ากลัวมากมันคือตัวอะไรเนี่ยไอ้นี่ป่ะไอ้ไอ้ไอ้ที่มันเป็นอันนี้ป่ะที่มันเป็นคนที่มีรูปร่างเหมือนสัตว์เหมือนหมาอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรไอ้ตัวนั้นนะผู้ชมน่ากลัวมากเลยเป็น The Back Room ที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าเลยครับโอ้ท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมไปเจอตัวนี้จริงๆท่านผู้ชมจะไปต่อหรือเปล่านะครับผมมีวิดีโอของเจ้า monster ตัวนี้ด้วยนะครับตัวนี้ อ๋อผมจำชื่อตัวนี้นะครับชื่อตัวนี้มันคือ Hound นะครับคือมันจะมีเป็นเป็นเหมือนมนุษย์ที่มีรูปร่างสี่ขานะครับแล้วมีความดุร้ายมากๆที่อยู่ใน The Back Room นะครับดูวิดีโอแล้วขนลุกเลยนะครับดีฮะท่านผู้ชมนี่คือ Hound นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบพิกัดรอบโลกนะครับสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเราเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปมันจะไปแจ้งเตือนในหน้าจอท่านผู้ชมเลยครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย